งานวัดเพื่อนๆงานวัดแถวชนบทสุรินทร์เราเนาะ พิกัดตรงนี้เป็น เขตของตำบลกาเกาะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนาะ วัดรักกาคุณาราม ตำบลกาเกาะเนาะ อำเภอเมืองสุรินทร์นะเพื่อน เป็นงานปิดทองฝังลูกนิมิตเนาะ จัดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบสามกุมภาพันธ์ถึงวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ เรามาตอนวันที่สิบห้าแล้ววันนี้เป็นคืนของวันที่สิบห้า เพิ่งรู้เพื่อนไม่รู้ข่าวเลยอยู่ตำบลใกล้กันแต่ไม่รู้เนาะเพราะว่าแถวสุรินทร์เรางานเยอะมากช่วงนี้งานวัดหรืองานตาม อำเภอต่างๆงานประจำปีก็เยอะเนาะช่วงนี้ ก็อาจจะมัวแต่ถ่ายที่อื่นไม่ได้มาตรงนี้เนาะ
ได้ก็
นี่ได้มากลางคืน
ไปเลยนะครับขึ้นรถไปเลย
ถ้าอยากได้โฆษกก็ผมจะลงชื่อนะครับรางวัลใหญ่นะครับ
เบอร์อะไรนะโฆษก
เวทีหมอลำยังตั้งไม่เสร็จเพื่อนๆคืนนี้ทำการแสดงเหมือนกัน
เบอร์ศูนย์ป่ะ
รางวัลใหญ่จับ
ไม่รู้คณะอะไร
นะครับ
เวทีใหญ่อยู่
อ่า
มีสองคืนคืนพรุ่งนี้ด้วยกับคืนนี้เนาะ
อ่ารับรางวัลด้วยครับรับรางวัลด้วยครับ อ๋อเปลี่ยนทาง
กำลังตั้งเวทีอยู่
ใส่ทางใหม่โอ้ผู้ใหญ่บอกวันนี้เอาให้ เอาให้ขาดหมดเลยเอาอ่า อาเรียนเชิญนะครับพ่อแม่
บรรยากาศด้านหลังเพื่อนข้างหน้าอยู่ทางเข้าตรงนี้ก็เป็น
ทุกท่านนะครับที่ได้มา
เรานั่งอยู่บริเวณข้างหน้าพระอุโบสถเนาะ
ที่วัดประกาศคุณารามของเรานะครับขอกราบเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับได้มาร่วมสอยดาวการกุศลนะครับ
เพิ่งมาตอนกลางคืนนะเพื่อน
อ่าวันนี้เป็น วันที่ สามเนาะ วันที่สามแล้วนะครับอีกสองวันก็จะ
คนเยอะเพื่อนคืนนี้เยอะแน่นอนเพราะว่ามีหมอลำด้วย
หมด แล้วนะครับอ่า
มีคนปุ๊น้ำสาดน้ำเสือมาเพื่อนนี้
หลังจากนั้น
ตอนนี้อาจจะ ไม่ค่อยมีคนหน้าเวทีเพราะว่าเกะกะรถเนาะรถกำลัง
เหนือ
ขน
ครับทิศตะวันเหนือ
เวทีอยู่กำลังตั้งเวที
ทิศตะวันเหนือเชียงออก
ครับ
หมอลำเดินเพื่อน
ส่วนห้องน้ำนะครับอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ
คืนนี้หมอลำ คืนนี้มีหมอลำเนาะ
ในห้องน้ำ
วัดกาคุณารามตำบลกาเกาะสุรินทร์เนาะ
หลังประพิธี
ไม่รู้คณะอะไรหรอกเพื่อน
สำหรับท่านใดที่จะเข้าห้องน้ำ
<laughs> ยังไม่ตั้งเสร็จ
บนเบา ก็เรียนเชิญนะครับ
เราเพิ่งรู้เพื่อนเพิ่งได้มาเนาะวันแรกเนาะ
ทาง ทิศตะวันตกนะครับ ห้องน้ำห้องท่า ส่วนลานจอดรถก็อยู่ทิศตะวันออกนะครับส่วน
กำลังตั้งเวทีอยู่
โรงครัว อาหารการกินก็อยู่ที่ทิศเหนือนะครับเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้อง เก็บอาหาร
หายไป
รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อย
จะหายไปจะ
ก็
จะใกล้
ร่วมด้วยช่วยกันในการปิดทอง
สวัสดีหนึ่งท่านครับ
เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ
โอ้เยอะมากเลย
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
หนึ่งคน <laughs> คนเยอะแต่คนดูมีหนึ่งสองคนเนาะ
ที่ท่านช่วยมา
ขอบคุณสองท่านเด้อ
ลานจอด
วันนี้ไลฟ์ไม่ขึ้นไม่รู้เป็นไรเพื่อน
เก็บ
ไม่รู้ปิดการมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้เป็นอะไรเนาะเพื่อนๆเข้ามาแล้วกดไลค์ให้คนละหนึ่งไลค์เนาะเพื่อเปิดค่าการมองเห็นให้ช่องของเราเนาะ
ปิดทองฝังลูกนิมิตแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันในการสอยดาวนะครับลุ้นโชคลุ้นดวงนะครับ
เสียงดังมากเพื่อนๆพูดอาจจะไม่ได้ยินโอ้คนขายรางวัลกลางคืนก็มี
ครับอ่าท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อไม่ได้เก็บตังค์นะค อ่าถ้าท่านไปเที่ยวที่อื่นนะครับท่านจะเสียประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึงสองร้อยนะครับแต่มาที่วัดพระป่าชนารามของเราครับวันนี้ชมฟรีตลอดคืนนะครับสอดแจ้งนะครับหมอลำอ่าภูไทยของเรานะครับ
บางคนสอบถามว่าทำไมต้องมีรั้วกั้นก็คือกั้นระหว่างเข้าทำบุญ
เข้าทำบุญครับ
สวัสดีสิบสามท่านเนาะ
บางคนเราจะทำบุญ
ครับ
จอด
เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับท่านอย่างเดียวนะครับ
เพื่อนๆเข้ามาแล้วกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เนาะ เพื่อเปิดค่าการมองเห็นในช่องของเราเนาะ
ไม่ได้เสียตังค์นะครับอ่าอ่าเพียง
สวัสดีสิบเก้าท่านครับ
ปักเดียวนะครับอ่าท่านมีจิตศรัทธาท่านจะร่วมอ่าสร้างบุญสร้างกุศลกี่บาทก็ไม่เป็นไรนะครับ
เพื่อนๆอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องของเราเนาะอย่าลืมกดอย่าลืมกดติดตามเนาะ
ตามกำลังศรัทธาของท่านนะครับ
ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท
ตามกำลังศรัทธา
แล้วแต่จิตศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทร้อยสองร้อย
พรุ่ง พรุ่งนี้ก็มีหมอลำอีกคืนหนึ่งนะครับอ่า
เครื่องประตูทางเข้านะครับห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทก็ร่วมทำบุญกัน
โอ้ฟังใครไม่รู้
ในงานของ เรานะครับก็
<laughs> เสียงดังมากเลยเพื่อน
หมอลำนะครับ ฟรีทั้งคืนนะครับ
ก็กราบเรียนเชิญนะครับพระเอกนางเอกหมอลำนะครับหากท่าน มาถึงทางวัดของเราแล้วเข้ามาในบริเวณงานของเราแล้วก็ขอ หากท่านได้อาบน้ำอาบท่าทานข้าวทานปลาเสร็จนะครับก่อนที่ท่านจะขึ้นเวทีก็ขอเรียนเชิญท่านนะครับมาแวะเวียน สอยดาวการกุศลของเรานะครับซึ่งมีรางวัลใหญ่ๆนะครับ วันที่หนึ่งนั้นจะเป็นวัวนะครับวัวแม่พันธุ์ตัวใหญ่นะครับสองตัวนะครับ
วงเล็บผู้ใหญ่เคหมู่สามรางวัลที่หนึ่งด้วย ส่งชื่อมาด่วนๆครับผู้ใหญ่เคหมู่สามจับฉลากได้มาแต่เลี้ยวนะครับ
คนเยอะมากรถเยอะมาก
มี
บรรยากาศถนนคนเดินบรรยากาศโซนขายอาหารขายเครื่องเล่นก็ขายของเล่นก็อยู่ฝั่ง
ตู้เย็นนะครับเดี๋ยว ตู้ถอยหลังนะครับ ตู้กับข้าวตู้โชว์นะครับเราวันนี้ปล่อยปล่อยแล้วครับเราส่งชื่อรางวัลนะครับเราไม่ได้
ทุ่งนาเลยเพื่อน ข้างบนก็จะเป็น เวทีข้างบนรอบๆอุโบสถตรงนี้ก็จะเป็นเวทีหมอลำเนาะ
ตั้งโชว์เฉยๆนะครับ ทุกบาททุกสตางค์ของท่านนะครับมีรางวัลทุกรางวัลนะครับไม่มีศูนย์นะครับ
เจอกันไปนะครับรางวัลที่หนึ่งวันนี้
มองไปตรงแสงไฟฝั่งนู้นจะเป็น
แม่ลูกอ่อน
ข้างหลังฝั่งนู้นก็จะเป็นในทุ่งนาเพื่อนจะจะเป็น
นะครับ
โซนขายอาหารขายของกินขาย
มีคนอยู่ใจ
น้ำขาย
ได้หลีมันก็จะได้โคตรเยอะเลย
ของเล่นเนาะ เยอะมาก
บาทแบบ
อันนี้มีมวยด้วย
พร้อมกับ
มีหมอลำด้วย
จับฉลากอยู่
พยายเทโตเจ้ร่างน้อยคนแบบนี้
เดี๋ยวมาเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองบอก บาท
เอาร่างน้อยคนแบบนี้พยายโมงเด้อ
สวัสดีครับ
เออสมัครกันจับฉลาก
พี่สายหยุดจันทเกตสวัสดีครับทักทายครับ
อ่า รางวัลใหญ่เป็น
มา
เจ้าหน้าที่รับรับฉลากด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ของเรา ตอนนี้ เสี่ยงโชคกับทางวัดของเรานะครับจากนี้มาเรื่อยๆเลยนะครับรางวัลใหญ่เรื่อยๆทยอยออกนะครับ
อ่านว่าอะไรเนาะ <laughs> ขอบคุณมากเด้อ
ครับ
ร้อยสี่
สี่ลูกร้อยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ตอนนี้ก็ได้เปิดเลยนะครับ
ก็เชิญชวนนะครับ
ช่องของเราบอกทุก
นางเอกของ
บอกทุกมุมบอกทุกบอกทุกสถานที่เพื่อน บางช่องเขาไม่บอกเนาะเขาบอกว่าเป็นหมอลำเป็นงานเฉยๆไม่รู้ว่าบอกว่าที่ไหนเนาะ
อันนี้เจ้าหน้าที่ของเรานะครับ
อันนี้เราก็บอก
รับสถานบุญครับ
ทุกรายละเอียดเพื่อนเป็นวัดระกาคุณารามเป็นวัด
อ่ารางวัลใหญ่จะออกหรือไม่ออกลุ้นกันตอนนี้นะครับ
อยู่แถวตำบลกาเกาะ
ถ้าออกเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเอาไปเลี้ยงเลยนะ
ตำบล กาเกาะ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนาะ
โอ้ผู้ใหญ่เจ็บด้วยเจ็บกูเต็มเราเจ็บที่เมาเต้
เออเต็มยาเตเอาใหญ่
มาเที่ยวได้เพื่อนมาเที่ยวได้ งานตั้งแต่วันที่สิบสามถึงสิบแปดเนาะวันนี้เพิ่งสิบห้าเลยสามวันเพื่อนอีกสามวันสามคืนเนาะงานมีสามวันสามคืนแล้วก็
อีกแล้วนะครับ
ยังมีอีกสามวันสามคืนอีก ห้าสิบหก
ขอท่านได้มา
สิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดหกวันเพื่อนหกวันหกคืน
นี้เสียงดวงเล็ก
มีถึงวันที่สิบแปดเนาะมาได้อยู่ตอนนี้ยังทันอยู่
ไอ้ลอตเตอรี่ออกนะครับหากท่านจะได้รางวัลไหนก็
วันนี้ก็มีหมอลำพรุ่งนี้ก็มีหมอลำ
ถือว่าท่าน ได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกับทางวัดของเรานะครับ
ยังไม่แสดงตอนนี้ยังตั้งเวทีไม่เสร็จ
หากท่านได้รางวัลใหญ่ก็ถือว่าท่านโชคดีนะครับ
อาจจะมาถึงอาจจะมาถึงช้านิดนึงก็เลยตั้งยังไม่เสร็จเนาะ
พรุ่งนี้ก็ ลอตเตอรี่ก็ออกก็อาจจะโชคดีรางวัลที่หนึ่งนะครับเพราะท่านได้มาร่วมทำบุญกับทางวัดประกาคุณารามของเราแล้วนะครับ
อาจจะมาไกล นิดนึง
อาจจะได้พบกับรางวัลใหญ่วันนี้รางวัลวัวหนึ่งตัวแล้วก็รางวัลรองก็จะมีเครื่องซักผ้ากับตู้เย็นนะครับรางวัลรอง พี่น้องเข้ามาที่เดิน เข้ามา
จะเดินไปฝั่งไหนเพื่อน
ประกาศคุณาราม
นั่งอยู่ตรงนี้ก่อน
นะครับปิดทองฝังลูกนิมิต ลงจากอุโบสถ
เพื่อนรอชมในคลิปเต็มเนาะเราก็จะเก็บบรรยากาศทุกรายละเอียดให้ชมเนาะ
ในการสะดอกเคราะห์ดวง นะครับคืนนี้ก็ประมาณหนึ่ง ของพระเดชพระคุณเจ้าจะทำพิธีเรื่อง
โอ้โห คนขายรางวัลนำเก้าอี้มานั่งอย่างดี <laughs> นั่งขายหน้าทางเข้าอุโบสถ
รางวัลโชคลูกละยี่สิบ สี่ลูกร้อยสี่ลูกร้อย ท่านใดที่ได้รางวัลดีขึ้นความทำบุญจากผู้ใหญ่เคหมู่สามเอาไปเลี้ยงนะ
สำหรับวันนี้นะครับก็มีพิธีสะเดาะเคราะห์นะครับนะ
พระนั่งอยู่ฝั่งนู้น
บูชาพระขาวผืนละเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
พระเดินมาแล้ว
ไม่ได้ยิน
ให้เรานั่งตรงนี้หรือเปล่า ฝั่งนู้นมีคน
เจ็ด
นั่งอยู่ไหมฝั่งนู้นนั่งได้อยู่
บางเจนนะ
ไหน ฝั่งนู้นมีคนนั่งอยู่ไหม
ก็กราบเรียนเชิญนะครับ
ไปแล้วยัง
พ่อแม่พี่น้องชาวคณะหมอลำนะครับหากท่านได้เข้ามาในบริเวณงานของเราแล้วก็
ยังอยู่ยังมีนั่งอยู่ ยังมีคนนั่งอยู่
หากท่านเสร็จภารกิจของท่านก็ขอให้ท่าน ได้แวะเวียนมาร่วม
ตกแต่งได้สวยมากเลย
โชคสอยดาวการกุศลกับทางวัดพระกาคุณารามของเราด้วยนะครับเพียงใบละยี่สิบห้าบาทสี่ใบร้อยนะครับ มีรางวัลใหญ่ๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นมีวัวสองตัวนะครับแล้วก็เครื่องซักผ้าพัดลมโทรทัศน์โอ้มีทุกอย่างนะครับที่ท่านต้องการ
โอ้สอยดาวมีวัวอีก จะเอาไปยังไงได้เนาะถ้าอยู่ไกลนี่ ไม่มีเงินเหมารถไป
รางวัลกลางรางวัลใหญ่
<laughs> ต้องจูงไปเองเดินเพื่อนถ้าได้
รางวัลกลางรางวัลรองรางวัล
รางวัล <laughs>
ตู้เย็น
ครับตู้เย็นเครื่องซักผ้าพัดลมโทรทัศน์
และก็ เป็นพัดลม
จักรยานหม้อหุงข้าวไฟฟ้ามีทุกอย่างนะครับที่ท่านต้องการนะครับ
โอ้ที่บ้านเลี้ยงไม่หมด ไม่เอา <laughs> ผม
มีรางวัลเยอะสุด
ครับเพียงใบละยี่สิบห้าบาทนะครับมีรางวัลทุกรางวัลนะครับ
ในวันนี้มีหมอมารับนะครับพยาบาลไม่เจอนะครับสำหรับท่านใดที่มีนัดกับพยาบาลไม่มีนะครับวันนี้มีหมอ
หมอลำวงใหญ่นะครับสามร้อยกว่าชีวิตนะครับ
ราชโมใส่กันนั่งเลย
นั่งลงนั่งลง
เรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้อง มิตรรักแฟนหมอลำนะครับหากท่านได้แวะเข้ามาในงานในวัดของเราแล้วนะครับผมขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านได้มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลนะครับตักไข่ปลาสร้างกุศลครับซึ่งวันนี้เพียง ลูกละยี่สิบห้าบาทนะครับก็ถือว่าไม่ถูกและก็ไม่แพงนะครับถือว่าท่านได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลนะครับกับทางวัดของเราครับซึ่งวันนี้นะครับ
ฝั่งนู้น
เป็นพิธี
เดินไปที่ เดินไปนั่นอีกรอบหนึ่งไหม
สุภสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับซึ่งจะ
ไป โซนขายอาหารอีกรอบหนึ่ง
ตัดหวายวันที่สิบเจ็ดนะครับถึงจะวันที่สิบเจ็ด
เดินไปโซนขายอาหาร นู่นหมอลำ
เลิกงานเรา
นั่งได้ตรงนู้นเต็มเลย
นะครับ พาผักนะครับตอนนี้ก็เป็นของ
เดี๋ยวเดินไปโซน
ขอท่าน
เดินไปโซนขายอาหารอีกรอบหนึ่ง
สร้างบุญสร้างกุศลกับทางวัดของเรานะครับ
มองเห็นหรือเปล่ามืดนิดหนึ่งเด้อ
พี่น้อง พี่ ทางวัดของเรานะครับวันนี้นาราประจำ สามสิบคันนะครับจะมีที่จอดนะครับจอดที่ศาลากลางวัดของเรานะครับเป็นหมอลำวงใหญ่นะครับ
อ๋อ ว่าเปิดจอ
ท่านจะไม่ผิดหวังนะครับสำหรับวันนี้ประมาณสามร้อยกว่าชีวิตนะครับวงใหญ่มาตรฐานนะครับ
แอล อีดีแล้ว เวทีหมอลำเนาะเพื่อนนี่
ติดตามได้นะครับสำหรับคืนนี้
โซนขายอาหาร เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้ก่อน ลงไปแล้ว จะเดินโซนขายอาหารอีกรอบหนึ่งก่อน โอ้ โซนขายอาหารนะเพื่อนฝั่งนี้เนาะ ฝั่งนู้นมีอะไรเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น ค้า พ่อค้ากำลังดังไฟเนาะนี่ พ่อค้ากำลังดังไฟ ค่ะ โซนขายอาหารเด้อ ไส้กรอกอีสาน โซนขายน้ำผลไม้ อะไรยี่สิบบาทสิบบาท อันนี้ไก่เดี่ยว โอ้โห อาหารเยอะมากอันนี้เมนูอะไร ยำบ่ไม่ใช่ หมาล่าบ่ อ๋อ ลูกชิ้นอันนี้ไส้กรอกเนาะ โซนเครื่องเล่นเริ่มต้นฝั่งนี้ อันนี้ก็ โยนห่วงอันนี้โยนห่วง โยนห่วงกันนะ ฝั่งนู้น ปลาลูกโป่ง ฝั่งนี้ปลาลูกโป่ง โอ้ เที่ยวอยู่ฝั่งไหน หมดแล้วฝั่งนู้นก็ นี่ปลาลูกโป่งเหมือนกัน โอ้หมุนค่อยๆหมุน โยนห่วงเหมือนกันฝั่งนี้ โยนใช่ไหมยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ ยืนดูฝั่งนี้ เอาโยนตะกร้า โยนตะกร้า ตะกร้าที่ไหนจะครอบแล้วตะกร้ามันก็เด้งน้องเพื่อน โยนไปให้ครอบให้ได้เพื่อนยอดครอบตะกร้านี้ นี่ให้ครอบให้ได้โยนตะกร้าไปให้ครอบขวดน้ำอัดลมให้ได้เนาะ กับเครื่องดื่มเนาะ ตะกร้ามันจะกระเด้งนิดนึงเพื่อนมันจะไม่ครอบเนาะมันจะโยนไม่อยู่ ต้องให้มันกระเด้งอยู่ข้างนอกแล้วมันกระเด้งไปหา ถ้าโยนไปให้ตรงเลยมันจะตกไปกระเด้งไปที่อื่นเนาะ ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ ได้เบียร์หนึ่งขวดเพื่อน ไม่เข้า ฝั่งนู้นปลาลูกโป่งเนาะ โอ้ เรือตะกร้าเนาะอืมฝั่งนู้นปลาลูกโป่ง โอ้คนเยอะเพื่อน ไม่เข้า ไม่ได้เนาะ ได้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  ได้โอ้ย ไม่ได้ โอเค ได้เบียร์เหรอได้ไหม
เขาได้เหรอ
อืม <laughs> ดูไหมฮะ โอ้เสียง เดี๋ยวเดินต่อเพื่อน ฝั่งนู้นเป็นมวยบ่เวทีมวยบ่ อ๋อฝั่งนู้นเป็นเวทีมวยมืดมืดนิดนึง แม่ค้าอยู่ฝั่งไหน แม่ค้าขายน้ำอยู่ฝั่งนี้บ่ ฝั่งนู้นเดินแล้ว โอ้คนเยอะเพื่อน นี่ก็เป็นร้านขายน้ำเหมือนกัน โอ้โซนขายอาหารเยอะมาก
ปรับเปลี่ยนอิริยาบถกันเล็กน้อยอ่ะขันครูของเรา
อะไรอ๋อกระเบื้อง
ใกล้หมดแล้วนะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยบอก อ่าแม่ขันครูบูชาขันครูก่อนเนาะ ดูผู้ใดผู้ใดที่เคย
เอ้า
จะ
แม่ค้ากลับแล้วบ่
รู้จัก ตัวนอกจากรถ
ใช่ไหม
คนเรีย
แกไปแล้วบ่
หากท่านได้ทำบุญกันแล้ว
อ๋อไม่ได้รู้ดี
ใช่แกบ่
เออมันไม่
อ๋อคนละคนกัน คนนั้นไม่ใช่
โอ้คนเดียวกับเรา
ของเรานะครับ
เจ้าพี่จึงไม่โมทนา
จากตรงนี้ก็ขอให้ท่านได้เรียนเชิญ
อาเรียนเชิญเลยนะครับทุกคนทุกท่านเนาะ
นะครับ
ได้บูชาขันครูองค์ละเก้าสิบเก้าบาทนะไม่ได้ประกาศด้วยความอักษรแต่ใช้เสียงสื่อกลางเสียงกระบอกกลางเป็นสะพานบุญและให้ทุกคนทุกท่านได้ร่วมเข้าพิธีการพิธีการและพิธีการสะเดาะเคราะห์นะเสริมดวงเสริมบารมี
ย้อนแสงมากเลย
นะ ท่านไหนที่
วันนี้
มีดวงไม่ค่อยดีก็มาเลยเลยนะจ๊ะนะมีลูกก็ปวดตัวมีผัวก็ปวดใจ ทำมาค้าขายกำไรก็หมดนะฉะนั้นนะเรียนเชิญนะเจ๊ ดอกโรงเรียน อ๋อเอาเอาอีกดี คนที่ผัวนอกใจอันตรายที่สุดเลยนะฉะนั้นวันนี้ท่านมาสะเดาะเคราะห์ได้เลยนะจ๊ะ
เรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับวันนี้มาร่วมบุญ
ทำมาค้าขายทุนก็หายกำไรก็หดนะ
บุญเสี่ยงโชคกับของเราครับคืนนี้นะครับสำหรับลอตเตอรี่ก็เราก็จะเสี่ยง
มีลูกก็ไม่ได้ดังตัวมีผัวก็ไม่ได้ดังใจ
โอ
โชคครั้ง
นะ
้
ใหญ่
ฉะนั้นแสดงว่าดวงท่านไม่ค่อยจะดีแล้วนะ
วันนี้ท่านมาเสี่ยงดวงมาตู้ไปใช้ก่อนนะครับวันนี้ผมตู้เย็นมีแล้วนะครับตัวไหนเครื่องไหนออกแล้วนะครับ
ท่านต้องเสริมดวงต้องเสริมบารมีแล้วนะ ต่างกันที่คนจะมีบุญมีวาสนา
แต่ วันที่หนึ่งนะครับ วันแรกก็ออกเลยนะครับสำหรับจะเป็นตู้เย็นนะครับ
คนจะมีบุญมีวาสนาจะปลูกข้าวก็งามจะปลูกมะขามก็โต
เครื่องซักผ้าพัดลมนะครับ
จะปลูกแตงโมก็แดงแม้จะปลูกกะทิแดงก็ยังมีโชค
โทรทัศน์หม้อหุงข้าวไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างมือถือทุกอย่างมีที่นี่ที่เดียวนะครับเพียงเครื่องละ
ต่างกันนะแม่นะ ลูกมีบุญกับคนไม่มีบุญ นะฉะนั้นวันนี้นะ
ยี่สิบห้าบาทนะครับหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับ
ทุกท่านจะสามารถร่วมทำบุญ
ลูกละยี่สิบห้าบาทสี่ลูกร้อยนะครับสองลูกบาทสองเท้าก็ประมาณ
ทุกงานนะ รวมวันนี้ได้
ฝั่งโลกนี้
รางวัลใหญ่รางวัลเล็กรางวัลน้อยครับ
สี่โลกร้อย
รางวัลที่หนึ่งก็มีนะครับวัว
วัวสองตัวนะครับวัวแม่ลูกอ่อน
วัวสองตัวของรางวัลรองไม่มีฮาตาริ
นะ ถือว่าเป็นสิ่ง
ตู้เย็นเครื่องซักผ้านะครับ
ความสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ
เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่าน
เรา ลูกหลานไปมาโมเจตนาที่
ร่วมมือช่วยกันในการ
สำหรับพัดลมนะครับอของเราก็มีเบอร์ทุกเบอร์นะครับจะเป็นเบอร์หนึ่งถึงเบอร์สามร้อย ฟูกของเราก็มีเบอร์รางวัลใหญ่จะมีเป็นเบอร์นะครับอของเรา จัดแยกสินค้าจัดแยกรางวัล ใหญ่รางวัลเล็ก
ไวเดอร์
เป็นแผนกเป็นหมวดเป็นหมู่นะครับหากท่านได้รางวัลใหญ่ก็ถือว่าท่านโชคดีนะครับ
ห้ามเตือนอายุของเรานะจ๊ะ นะห้องที่ชายผ้าขาวนั่นแหละนะเออให้เตือนอายุ
ที่ได้มาร่วม
ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการของพระเดชพระคุณเจ้าก็เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องปิดทองฝังลูกนิมิตเป็นเทวกลางนะครับ
ของเรานะ ห้องน้ำห้องสุขาอยู่ด้านทิศตะวันตกนะจ๊ะ ถ้าอยู่โซนซ้ายมือก็จะเป็นของสาธุชนทุกคนทุกท่าน
ในอุโบสถของเรานะครับสิบบาทยี่สิบบาทและแต่กำลังศรัทธา
อยู่ขวามือก็จะเป็นของคณะสงฆ์เนาะ
โอ้ออกไปแล้วนะครับตู้เย็นเคลื่อนที่สีเขียว
สังฆาธิการที่ได้เมตตามาร่วมงาน
อันนี้เป็นตู้เย็นเล็กนะครับอ่า ยี่สิบห้าบาทเหมือนกันนะครับอ่าถ้าท่านซื้อที่ตลาด
ปิดทองฝังลูกนิมิตเนี่ย ก็ขอแจ้งประกาศบอกเล่าต่อให้ทุกท่านได้รับทราบได้เข้าใจ
นัดก็ประมาณ ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่าเป็น
นะว่า
เบอร์
ห้องน้ำห้องสุขาบางทีบางท่านก็โอ้สวัสดีคุณนายสวัสดีจ้าสวัสดี
เบอร์ห้าใช่ไหมครับโอ้ประมาณ
อ่าตอนนี้ลุ้นรางวัลนั้นมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
ตาเรียนกินเรื่องบ้านโอยโม บัตรซาลาเปา
ตู้เย็นเล็กออกไปแล้วนะครับตู้เย็นเล็กออกไปแล้วหนึ่งเครื่องนะครับ
เอายกเจ็บของให้ลูกคุณแม่ เราจะบอกใครลูกเก็บไว้สักสองสามก้อน
หาที่ไหนไม่ได้นะครับเพียงใบละยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาทนะครับอ่ากับเรียนเชิญทุกท่านนะครับตอนนี้
นะก็ขอบคุณนะครับนะ ลูกหลานของคุณแม่กับคุณพ่อคุณนาคเนาะคุณแม่สุเพียว
พ่อแม่พี่น้องก็สาธุชนนะครับก็ได้หลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับก่อนที่จะได้รับ
นะสายยศได้นำซาลาเปา เดี๋ยวค่อยแจกเอาไปถวายหลวงพ่อก่อนเนาะ
ชมหมอลำของเรานะครับวงใหญ่นะครับศิลปินภูไทยนะครับมาจาก
ให้หลวงพ่อให้พรก่อนนะแล้วค่อยเอามาแจก
อ๋อ
กาฬสินธุ์นะครับวัน
ว่าไง
ศิลปินภูไทย
นี้วงใหญ่สามร้อยกว่าชีวิตนะครับ
คุณมาพี่เองเชื่อพี่
คืนนี้มีศิลปินภูไทย
รถบัสประมาณสามสิบ
ลูกก่อน
หมอลำมาจากกาฬสินธุ์
คันนะครับ จอดบริเวณวัดไม่มีที่จอดนะครับต้องไปจอดที่ศาลากลางหมู่บ้านของเรานะครับ
เก้าสิบเก้าบาทเอง ลูกที่นั่งบอกไว้ แล้วก็ไปนั่ง
เป็นวงใหญ่จริงๆนะครับ
ศิลปินภูไทย
เจ้าหน้าที่
โอเคอยู่
มาตรฐานสากลเลยนะครับ
คืนนี้เนาะเพื่อน
ในช่วงลานจอดรถฝากองค์รองนะครับทางท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ช่วยอยู่ที่จุดจอดรถนะครับก็อำนวยความสะดวกให้กับพ่อแม่พี่น้อง
ฟรีเพื่อนชมฟรีไม่เสียค่าบัตรเนาะศิลปินภูไทย พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าหมอลำวงไหนเนาะใหญ่เหมือนกันพรุ่งนี้ก็มีเหมือนกัน
หลังจากท่านจอดรถเสร็จแล้วก็เดินเท้าเข้ามา
ก็ฟรี งานฟรี
ที่แก
จุด
เดินเข้ามาก็เจอเลยนะครับอ่า
ฟรีตลอดงานเนาะ เพื่อนมาเที่ยวได้
พิธีกรรม
วัดกา
อ่าโอ้นี่มาแล้ว
พิธีการคุณพี่วันนา
คุณาราม
คุณพี่มาจากกรุงเทพ
ตำบลกาเกาะ
ขอนำ
มานะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนาะ
โกศกจะพูด
นะครับก่อนที่จะทำพิธีสะเดาะเคราะห์ก็ขอให้ท่านได้มาเสี่ยง
เที่ยวงานฟรีเพื่อน ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเนาะ
ดวงเสี่ยงโชคชะตานะครับซึ่งวันนี้นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
แล้วยังสนอง
ก็ได้
ยัง
นิมนต์หลวงพ่อมาสวดสะเดาะเคราะห์นะครับอีกวันหนึ่งนะครับซึ่งจะมีสองวันนะครับเมื่อวาน
มันไอ้หนูเออเห็นหน้าเลย อ๋อสนองแล้วต้องไปต้องยกสนองยัง
วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับพิธีสะเดาะเคราะห์
อ๋อต้องไปนะ
ขออนุญาตลงไลฟ์เด้อเพื่อนเดี๋ยวเจอกันในช่วงหน้าเนาะ
นะครับหมด ท่านจะได้ หมดทุกข์
อ๋อต้องไปสามจันทร์ก่อน
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับ